โอเค สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมวันนี้ก็อยู่กับมาวินในแบบ Arisecrossover กันอีกครั้งหลังจากมีการอัปเดตใหญ่มากๆนะครับ พี่ก็กำลังรวบรวมข้อมูลเนาะเออยังไม่กล้าทำคลิปกลัวข้อมูลออกไปมันเป็นข้อมูลที่พลาดเนาะเออวันนี้เราจะมาสรุปอัปเดตทุกอย่างเลยนะ เอาแบบว่าแบบแบบสาระอะเออแบบสาระสาระเน้นๆอ่ะอันนี้คือจะ buff เบชิต้าอ่า buff เบชิต้าทำให้ ulti เร็วขึ้น แล้วก็ที่อัปเดตเข้ามาคือจะเป็น relic เนาะเออ relic เนี่ยสามารถอัปเกรดเป็น rank เอส เอส กับ G ได้ rank S ไป เอส เอส จะใช้ Epic Core สิบ อัน อ่า แล้วก็จาก เอส เอส ไป G จะใช้ Legend สอง อัน ซึ่งไอ core พวกเนี้ย Legend กับ Epic เนี่ยหาจากไหน อ่าสองอันเนี้ย Epic เนี่ยจะได้จากนี่สองอันสองอันนี้ Hunter กับอ่า เอ็ก แซด อ่า Hunter กับ เอ็ก แซด ส่วน Legendary เนี่ยอ่าจะ drop ทุกกุญแจนะ มีสิทธิ์ drop ทุกกุญแจแต่ Epic อ่ะจะได้จากอ่าสองอันเมื่อกี้เออ Hunter Hunter หนึ่งอันกับอ่า เอ็ก แซด ก็ได้เนาะเออใครจะไปลงลง Hunter ดีกว่าเออได้พ่อส่งด้วย ช่วงนี้มันจะมีอ่าคูณสองน่าจะหมดวันนี้นะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ มันมาเมื่อวันซืนมันเห็นใน Discord มันบอกประมาณมาประมาณ สาม วันเออใครที่ไม่มีพ่อทรงเอ็นโบส่วนพี่อ่ะได้ไปฟาร์มนอกรอบมาแล้วก็ครบอ่าสิบเอ็ดตัว แล้วก็ที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่อีกอันนึงจะเป็นอ่าของ Shadow System เนี่ยจะเพิ่มในส่วนของ Tier ไม่ใช่ดิ ของ Stack อ่าวิธีการดูดูยังไง เรามาที่ Shadow เราเลือกตัวเนี่ย Shadow Stack อ่า Stack ตรงเนี้ยเราสามารถอ่าหาไอ้ Shadow Core เนี่ยมารีเออมารีสูงสุดจะเป็น rank เอส เอส ต่ำสุดจะเป็น E เนาะอ่า E นี่จะศูนย์เปอร์เซ็นต์สูงสุดคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์วิธีการหาของไอ้ Shadow Core เนี่ย หาได้จากไหน มีแค่ สอง อย่างเท่านั้นนะที่มัน drop ก็คือจาก raid ไม่ว่าจะเป็น Winter อ่าหรือเวลุเออ Winter นี่จะเป็นของอ่าไอ Snow เออเดี๋ยวเราลองลองให้ดู จะเป็นของ Snow Snow กับเบลุแล้วก็ World Boss ทุกตัวนะ ทุกตัวในเกม อืมทุกตัวในเกมก็ที่มัน spawn ตอนอ่านาทีที่ ยี่สิบ กับ สี่สิบ แต่ถ้าอ่าพี่ลองสังเกตแล้วนะ ถ้ามันมีหมีอ่ะ ถ้ามีหมีอ่ะ มันจะได้ด้วยนะ อ่า มันเมื่อกี้มันมีร้อยเก้าสิบห้าป่ะ อ่า ตอนนี้เป็นสองร้อยสิบสอง อันนี้เดี๋ยวลอง ลองใช้ดาบ ดาบที่มันมีรูทหก ไม่รู้มันเกี่ยวไหม อ่า มันน่าจะสุ่มปะอันนี้พี่ก็ไม่ชัวร์นะ อ่ะ เดี๋ยวลองดู คือ raid อะ raid อะพี่แนะนำว่าได้ นี่เห็นปะถ้ามีหมีอะมันจะได้ด้วยนะ เนี่ยดู จากร้อยเก้าสิบห้าเห็นปะได้เกือบห้าสิบอะประมาณนั้นนี่ไม่มีไม่ไม่มี snow นะ ก็คือจาก raid อะน่าจะได้มากกว่าอ่า World Boss Event นะ แต่ถ้า World Boss Event ถ้ามันเกิดเป็นกรอะแล้วเราโยกเซิร์ฟอะอันนั้นมีสิทธิ์ได้เยอะเหมือนกัน อ่า เห็นปะแต่เมื่อกี้จากร้อยเก้าห้าเห็นปะเป็นสองร้อยสี่สิบสองเออ อันนี้แหละ วิธีการหา Shadow Core ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องของ tier อ่า ที่มันอัปเดตมามันจะมี stat กับ tier เนาะ เออ stat กับ tier เนี่ย อ่า tier เนี่ยก็เหมือนในอนิเมะเนาะ เราสามารถเลื่อนมาเป็นอ่าขั้นของมันได้เนาะ สูงสุดจะเป็นสิบขั้น เนี่ย Marshal ต้องเก็บเงาไปเรื่อยๆเนาะ อ่า เหมือนเหมือนในตัวนี้เนาะ อ่า เนี่ย เห็นปะเริ่มต้นมันมันร้อยห้าสิบเก็บเงาไปเรื่อยๆ ใช้เงาตัวนั้นไปตีไปเรื่อยๆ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 จนมันเลื่อนขั้นนะ อ่าไอเนี้ย แล้วพอเลื่อนขั้นอ่ะ มันจะบวกสูงสุดคือสิบเลเวลนะ ซึ่งเยอะมาก เนี่ยสิบสองจุดสี่สี่ เอส พี อันนี้คือ relic ที่ rank G นะ อ่า เนี่ย เออ บวกเยอะมาก เออ เนี่ย คือควรทำนะ เออ อันนี้ควรทำ ก็คือเก็บนั่ง เอ เอฟ เค แป๊บเดียวก็ได้แล้วนะ เออ มันไม่ได้ยากอะไรมาก อ่า ดาบ ดาบสามารถทำเป็น rank G ได้เหมือนกันนะ เออ ดาบ ดาบใช้ S S S สามอันทำเป็น rank G ได้ เออ ตอนนี้พี่ยังไม่ครบนะ ยังขาดอีกเล่มหนึ่งอะ รู้สึก ใช่ปะยังขาดอีกเล่มหนึ่งที่เป็น S S อ่ะ ที่ใช้อยู่เป็น S S เออ ยังขาดอยู่ เออทำเป็น rank G ได้นะ เออ ส่วนไอ้ดาบ mythic นี่น่าจะทำยาก เออมันเลยเลยไม่ได้ฟาร์ม ก็จะทำเป็นดาบของดีเจนนี่แหละ เออ ดาบทำเป็น rank G เออ ที่อัปเดตมาอัปเดตเยอะมาก อัปเดตนี้คือแบบ buff สุดๆมาอ่า อันนี้คือจะเป็น อ่า ไอตัวเนี้ย ไอตัวที่ใส่กุญแจกับไอตัวที่ craft กุญแจ มันจะไปอยู่ในกุญแจนะ ในในด่านอะเออ แล้วเราสามารถแบบเราไม่ต้องกดออกอะลงเสร็จแล้วไม่ต้องกดออก เราไปหา เอ็น พี ซี ตัวนี้แล้วก็ใส่กุญแจ เออ มันทำให้เราลงกุญแจได้ไวขึ้นเนาะ เออ อันนี้ดีดีดีจัดดีมากๆเลย อันเนี้ย เพราะว่าตอนนี้มันออกเซิร์ฟแล้วมันมันช้า มันไม่ได้กดออกเหมือนสมัยก่อนที่กดออกปุ๊บออกเลยอ่ะ อ่า ระดับ Monarch เนี่ย อ่า มันจะได้ buff เนาะ เออ ไอพวกที่เป็น Monarch ก็จะมีสองตัวปะจะเป็นสโนกับทรง อ่า แล้วก็มันจะมีอัปเดตอีกอันหนึ่งที่เขาเพิ่งอัปเดตเนี่ย เออ เหมือนเขาเพิ่งบอกเนาะว่าชั้น หกสิบห้า ขึ้นไปสกัดชัวร์ๆคือจะได้ rank N ถ้าเราเจอซงจินวูในชั้น หกสิบห้า ถึง เจ็ดสิบ เนี่ย หกสิบห้า ขึ้นไปเนี่ย เราจะได้ซงจินอู rank M นะ เดี๋ยวให้ดู damage ซงจินอู rank M นะ อันนี้สำคัญจัด แต่เราต้องมีเราต้องมีพวกนี้ก่อนนะ ถึงจะไป rank ไอระดับนู้นดู damage มันนะ อ่ะ เดี๋ยวลองดู เนี่ย ยี่สิบสอง เอส พี สี่ร้อยสามสิบ damage ปกติคือ ยี่สิบสอง เอส พี แต่ทุกคนต้องมีแบบพวกอันนี้ให้แบบโหดๆก่อนนะ เออ ถึงจะลงไหวเนาะ เออ ซึ่งพี่ก็ต้องมานั่งปั้น stack อีก เออ เพราะว่าตอนนี้ยังลงเจ็ดสิบไม่ไหว ลงไหว แต่ถ้ามันเริ่มตั้งแต่ชั้นหนึ่งของพี่เริ่มตอนชั้นหกสิบเป็นลงอะลงไม่ไหวเหลืออีกห้านาทีอะเวลามันน้อย แต่ถ้าถามมันลงไหวลงไหว เออ แต่เวลาเหลือน้อย แล้วก็เราจะมาแจกโค้ด เออ โค้ดที่ทุกคนรอคอยเนาะ ก็จะเป็นโค้ดนี่เลย Shadow Stack อ่า เดี๋ยวลองดูว่าเราจะได้อะไร ปั๊บ ได้อะไร อ่า ได้ขวดน้ำยามาสองอ่ะ ใช้เลย สอง เฮ้ยเหมือนจะได้ไอ้นี้คอด้วยปะหรือไม่ได้ รู้สึก นี่ นี่ เราจะได้ Shadow Core ด้วย เออ ในการรี เออ อัปเดตนี้ก็เป็นอัปเดตที่แบบ ใหญ่นะถามว่าใหญ่ ใหญ่ ใหญ่กว่าอัปเดตที่แล้ว อัปเดตที่แล้วก็เนี่ย มีแค่เนี้ย อัปเดตนี้ก็แบบ ใหญ่เยอะ เยอะเลยอะ เออทำให้เราแบบมีอะไรให้ทำเยอะเนาะ มีคอนเทนต์อะไรให้ทำเยอะ กว่าอัปเดตที่แล้วที่มีแค่เวอร์สอง ใครที่แบบกดไลค์คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนได้ซงจินู rank M ได้พ่อทรง N บวก ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ เจอกัน